เมกาโลดอนคือฉลามยักษ์ที่เต็มไปด้วยความยิ่งใหญ่และน่าเกรงขามพวกมันนั้นครอบครองพื้นที่ทะเลทั้งทวีปมาตั้งแต่ยุคไดโนเสาร์แม้แต่ราชาไดโนเสาร์อย่างไทแรนโนซอรัสเร็กหรือแม้กระทั่งโมซาซอรัสก็ไม่เคยมีนักล่าชนิดไหนที่สามารถต่อกรกับเจ้าทะเลตัวนี้ได้มันคือราชาแห่งท้องทะเลที่แท้จริงแล้วมันก็คือสัตว์น้ำที่ตัวใหญ่ที่สุดในโลกอีกทั้งในปัจจุบันก็ยังมีรายงานการพบเจอเจ้าสิ่งมีชีวิตสุดโหดชนิดนี้ไปทั่วทุกมุมโลกและบางทีพวกมันอาจจะยังหลงเหลืออยู่ในปัจจุบันก็เป็นได้เฮ้ยบ้าไปแล้วเหรอรายงานข้อมูลให้มันถูกๆหน่อยดิวะแบบนี้คนดูก็จะเข้าใจผิดเอาหมดเมกาโลดอนมึงอยู่กับโมซาซอเหรอแล้วนี่ อะไรเนี่ยมึงใช่คนที่จะมารายงานเรื่องนี้เหรอทำไมไม่ไปศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนเวลามึงจะเอามาจากเว็บมึงจะมาจากไหนมึงก็ดูไอ้นี่ก่อนเลยว่ามึงเรียงได้กิน นี่ก็ไม่ดูแต่
It's the one and only D-O Double.
เอาแล้วนะครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับแล้วในวันนี้เนี่ยคุณก็อยู่กับผม palmmyz Everything is Dinosaur กันอีกเช่นเคยแล้วในวันนี้นะครับผมก็จะขอพาท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านไปพบกับการเปิดแฟ้มข้อมูลกันอีกครั้งหนึ่งนะครับนะแล้วไอ้ตัวที่ผมจะมานั่งเปิดแฟ้มข้อมูลให้คุณผู้ชมทุกคนดูกันในวันนี้เนี่ยมันก็คือฉลามยักษ์ที่โด่งดังที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้นะครับถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็ไม่ต้องมาเสียเวลาแล้วก็เสียนาฬิกานะครับเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าไป เฮ้ยเดี๋ยวนะก่อนจะไปเข้าคลิปกันเนี่ยผมขอบอกท่านผู้ชมก่อนไว้นิดนึงนะครับนะเจ้าเมกาโลดอนหรือที่เรารู้จักกันเนี่ยก็คือ The Meg นะครับนะจะใส่ the ทำไมวะเนี่ยอันที่จริงแล้วนะครับชื่อเมกาโลดอนที่เราเรียกกันอยู่เนี่ยมันไม่ใช่ชื่อสกุลของมันนะครับแต่เป็นชื่อสปีชีส์ของมันต่างหากแล้วเราเนี่ยก็ไม่ควรไปเรียกชื่อสปีชีส์ของมันด้วยเพราะว่าอะไรเนี่ยหรอเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังอีกครับโดยทั่วไปนะฮะสิ่งมีชีวิตทุกตัวบนโลกใบนี้เนี่ยล้วนมีชื่อเป็นของตัวเองหมดเลยเจ้าเมกาโลดอนเองก็เช่นกันครับบางคนเนี่ยก็เรียกว่าฉลามยักษ์บ้างบางคนก็เรียกเม็กบ้างนะฮะแล้วก็เพื่อไม่ให้เป็นการสับสนในการเรียกชื่อนะครับพวกเขาเนี่ยก็เลยคิดชื่อที่ใช้เป็นทางการสำหรับเรียกพวกมันขึ้นมาแทนซึ่งเขานะครับเรียกการตั้งชื่อแบบนี้ว่าการตั้งชื่อแบบทวินามนั่นเอง ผมขอบอกรายละเอียดแบบคร่าวๆแล้วกันเผื่อคุณผู้ชมอย่างงนะครับนะการตั้งชื่อแบบทวินามนะครับเป็นชื่อที่ประกอบด้วยกันทั้งหมด2วรรควรรคแรกเนี่ยเรียกว่า genus name หรือชื่อสกุลส่วนวรรคหลังนั้นเรียกว่า species name หรือชื่อเฉพาะครับและไอชื่อทางวิทยาศาสตร์ในปัจจุบันของเจ้าฉลามตัวนี้เนี่ยมันก็คือ Otodus megalodon นั่นเองครับ Otodus megalodon นะครับเป็นชื่อของฉลามยักษ์ยุคโบราณชนิดหนึ่งมีชีวิตอยู่ในช่วงยุคนีโอจีนช่วงสมัยไมโอซีนไปจนถึงช่วงกลางสมัยไพลโอซีนหรือเมื่อประมาณ 20-3.5 ล้านปีก่อนครับโดยเดิมทีแล้วนะฮะ Otodus megalodon นั้นมีชื่อว่าคาคาร็อกเลสเมกาโลดอนนะครับนะเนื่องมาจากในสมัยที่มีการค้นพบเจ้าเมกาโลดอนเนี่ยพวกเขานั้นตั้งชื่อตามลักษณะของฟันที่ค้นพบนั่นแหละซึ่งนะครับพอเอาคำว่าคาคาร็อกเลสเมกาโลดอนมาตั้งเป็นชื่อเนี่ยก็สามารถแปลความหมายให้มันได้ว่า ฟันที่มีสันเลื่อยขนาดใหญ่ที่โคตรทรงพลังนั่นเองครับอีกทั้งนะฮะยังมีการดีไซน์แล้วก็จัดจำแนกคาคาล็อกเลสเมกาโลดอนให้เป็นสัตว์ที่มีความดุร้ายแล้วก็มีพละกำลังที่มากรวมถึงสามารถว่ายน้ำไล่งับเหยื่อได้ด้วยความเร็วใกล้เคียงกับฉลามขาวเลยครับท่านผู้ชมเพราะว่านะฮะพวกเขานั้นคิดกันว่าฟันที่ซึ่งมีลักษณะเป็นสันเลื่อยของมันเนี่ยมีความคล้ายคลึงกับคาคาโรดอนคาคาเรียสหรือฉลามขาวในปัจจุบันนั่นเองอีกทั้งยังมีการกะขนาดของเจ้าเม็กไซใหญ่เวอร์เร่อรังอีกด้วยซึ่งก็วิทยาการสมัยนั้นมันก็ยังไม่มากพอจะคำนวณอะไรได้นะซึ่งนะครับฟอสซิลของเจ้าเมกาโลดอนเนี่ยมันถูกค้นพบเพียงแค่ฟันกับกระดูกสันหลังแค่นั้นเองทำให้นักวิทยาศาสตร์นั้นไม่สามารถคำนวณพวกความยาวน้ำหนักหรือแม้กระทั่งแรงในการกัดของเจ้าปลาฉลามตัวนี้เป็นแบบตัวเลขเป๊ะๆได้เพราะว่าสัตว์จำพวกปลาฉลามเนี่ยครับเป็นปลาที่มีกระดูกอ่อนคล้ายๆกับจมูกหรือหูของเรานะฮะและถ้าโชคไม่ดีจริงๆเนี่ยฟอสซิลของพวกมันจะถูกย่อยสลายไปจนหมดเลยยกเว้นเพียงแค่ฟันนะครับที่ประกอบไปด้วยสารแคลเซียมฟอสเฟตที่ซึ่งมีความถึกทนต่อการย่อยสลายเป็นอย่างยิ่งอีกทั้งครับฟันของฉลามสามารถงอกใหม่ได้เรื่อยๆตลอดชีวิตเลยสมมุติว่ามันเนี่ยไปสูญเสียฟันจากการล่าหรือเผลอไปแทะหินเล่นเนี่ยครับสัตว์ชนิดนี้นั้นสามารถงอกฟันใหม่ได้เรื่อยๆถึง 40,000 ซี่ในช่วงชีวิตของมันเลยทีเดียวอีกทั้งนะครับฟันของเจ้าเมกาโลดอนยังถูกค้นพบกระจัดกระจายไปทั่วโลกยกเว้นแค่ที่แอนตาร์กติกาที่เดียวนะครับนะแล้วนะครับสถานที่ที่มีการค้นพบฟันของเจ้า Otodus megalodon เนี่ยส่วนมากนะครับก็ถูกค้นพบในช่วงกึ่งเขตร้อนถึงเขตอบอุ่นประมาณ 1-24 องศาเซลเซียสหรือประมาณ 34-75 องศาฟาเรนไฮต์นะครับนะแล้วมันก็ทำให้นักวิทยาศาสตร์เนี่ยคาดกันว่าเจ้าโอโทดัสเมกาโลดอนส่วนมากนั้นอาศัยอยู่บริเวณน้ำที่อุ่นๆนั่นเองครับจนกระทั่งนะครับเมื่อไม่นานมานี้เนี่ยนักวิทยาศาสตร์เขาก็ได้นำเจ้าเมกาโลดอนมาตรวจสอบใหม่ขึ้นอีกครั้งแล้วก็ยังมีการคำนวณพวกน้ำหนักหรืออะไรอีกมากมายเลยนะครับนะจนสรุปได้ว่าเจ้าเมกาโลดอนนั้นถูกจัดให้อยู่ในวงใหม่โดยการนำฟันของเจ้าเม็กเนี่ยไปเทียบกับฉลามในวงโอโทดอนทิเดครับซึ่งฉลามในวงนี้เนี่ยเป็นฉลามโบราณที่แยกสายวิวัฒนาการออกมาจากฉลามขาวในปัจจุบันโดยสิ้นเชิงเลยและพวกมันก็สูญพันธุ์ไปหมดแล้วย้ำนะว่าสูญพันธุ์ไปหมดแล้วไม่หลงเหลือในปัจจุบันเลยแล้วมันก็ทำให้เจ้าเม็กนั้นได้ชื่อไปว่าโอโทดัสเมกาโลดอนนั่นเองแล้วก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับนักวิทยาศาสตร์ได้มีการปรับเปลี่ยนรูปร่างให้กับเจ้าเมกาโลดอนใหม่เอี่ยมซะด้วยเพราะว่าในปัจจุบันนะฮะมีการศึกษาใหม่เกี่ยวกับเจ้าเมกาโลดอนอีกอย่างหนึ่งโดยการใช้ฟันของมันเนี่ยครับคำนวณหน้าตาของมันเนี่ยออกมาใหม่หมดเลยแล้วก็ใช้ลักษณะทางกายภาพของฉลามที่หลงเหลือในปัจจุบันนะครับมาเปรียบเทียบกันแล้วก็สร้างหน้าตาใหม่ให้กับเจ้าเม็กเพื่อให้มีความสมจริงและถูกต้องตามธรรมชาติมากที่สุดโดยไอ้ลาม5ชนิดที่นำมาทำการสร้างเจ้าเมกาโลดอนขึ้นมาใหม่เนี่ยมันก็มาจากฉลามในอันดับเลมิฟรอมนะครับซึ่งพวกปลาอันดับนี้เนี่ยเป็นอันดับของปลากระดูกอ่อนในชั้นปลาฉลามนั่นเองมีลักษณะโดยรวมก็คือมีช่องเปิดเหงือกด้านละ5ช่องโดยช่องเปิดเหงือกช่องที่4แล้วก็ช่องที่5เนี่ยอยู่เหนือฐานของครีบอกไม่มีช่องรับน้ำบริเวณด้านหลังของตาหรือถ้ามันจะมีเนี่ยก็จะมีขนาดที่เล็กมากๆตรงจมูกนะครับจะไม่มีหนวดแบบปลาฉลามตัวอื่นและไม่มีร่องเชื่อมระหว่างจมูกและปากตาของมันจะอยู่ทางด้านข้างของส่วนหัวเยื้องขึ้นไปทางด้านบนเล็กน้อยครีบหลังทั้งสองครีบของมันนะครับจะไม่มีหนามแข็งอยู่ทางด้านหน้า ลักษณะปากของฉลามในอันดับนี้เนี่ยครับจะมีความกว้างแบบพระจันทร์เสี้ยวมุมปากของมันจะอยู่ทางด้านหลังของตาและจะงอยปากของมันเนี่ยจะแหลมเป็นรูปกรวยครับซึ่งมันก็มีทั้งหมด5ตัวด้วยกันนะครับที่นำมาใช้เป็นแบบในการสร้างเจ้าเมกาโลดอนขึ้นมาซึ่งก็ประกอบไปด้วยเจ้าคาคาริอัสคาคาโรดอนหรือฉลามขาวนั่นแหละแล้วก็ฉลามมาโกครีบสั้นฉลามมาโกครีบยาวฉลามแซลมอนแล้วก็ฉลามพอบิเกิลนะครับจนมันเนี่ยได้หน้าตาของน้องเม็กออกมาแบบนี้นี่เองอ้วนตุ๊ปองเลยซึ่งนะครับก็ทำให้ความยาวของเจ้าเม็กเนี่ยโดน nerf ลงไปด้วยเช่นกันจากที่ว่ายาวประมาณ30เมตรหนัก100ตันเนี่ยก็ลดลงไปเหลือแค่ยาวเพียง16เมตรและก็หนักสูงสุดแค่40ตันเองครับคุณผู้ชมด้วยเหตุนี้เนี่ยก็ทำให้ภาพลักษณ์เก่าของเจ้าเม็กถูกลบออกไปด้วยสิ้นเชิงเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นคนที่ติดภาพไอ้ที่มีฉลามขาวยักษ์ตัวบักเตือกไล่กินคนเนี่ยก็ขอให้ลืมไปได้เลยนะครับเพราะว่านี่ไม่ใช่ฉลามขาวต่อไปแล้วเว้ยมันก็คือโอโตดัสเมกาโลดอนนั่นเองใช่เมกาโลดอนนั่นเองและถ้าหากว่ามันเนี่ยครับไม่เหมือนกับฉลามขาวดังที่ข้อมูลเก่าเคยบอกเอาไว้ล่ะมันนั้นจะมีลักษณะนิสัยที่เป็นอย่างไรกันแน่โดยนักวิทยาศาสตร์เขาก็ได้ลงความเห็นกันแล้วนะครับว่าบางทีเจ้าโอโตดัสเมกาโลดอนอาจจะไม่ได้ว่ายน้ำล่าเหยื่อในแบบที่เราเข้าใจกันนะครับแต่มันอาจจะใช้วิธีการพุ่งโจมตีจากด้านที่ศัตรูมองไม่เห็นแทนซึ่งในทฤษฎีนี้เนี่ยนะครับน่าจะมีความเป็นไปได้สูงอยู่เลยทีเดียวเพราะว่านะฮะเคยมีการค้นพบฟอสซิลของวาฬชนิดหนึ่งที่มีชื่อว่าซีโทเทเรียมที่มันนะครับถูกเมกาโลดอนเนี่ยพุ่งง่ามมาจากด้านล่างเลยโดยวาฬชนิดนี้เนี่ยก็เป็นวาฬที่มีขนาดเพียง 4-5 เมตรเองครับแต่ไม่ใช่ว่าเจ้าเมกนะครับมันจะล่าวาฬอย่างเดียวนะครับนะมันเองก็มีวาฬเป็นศัตรูทางธรรมชาติอยู่ด้วยเหมือนกันครับนั่นก็คือวาฬยักษ์นามว่าลิเวียธานนั่นเองเป็นสัตว์ตระกูลวาฬสเปิร์มดึกดำบรรพ์นะครับนะมีชีวิตอยู่ในช่วงเวลาประมาณ 9.9 ถึง 8.9 ล้านปีก่อนซึ่งมันเนี่ยก็มีความยาวถึง 17 เมตรเลยทีเดียวและด้วยที่เมกาโลดอนนั้นนะครับมันถูกค้นพบอยู่เกือบจะทั่วโลกเลยแถมนะครับไอ้เจ้าวาฬชนิดนี้เนี่ยก็ถูกค้นพบอยู่ที่หมวดหินเดียวกับเจ้าเมกาโลดอนอีกด้วยก็ทำให้เจ้าสัตว์สองชนิดนี้เนี่ยมีโอกาสสูงมาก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 ที่จะมาเจอกันแล้วก็เปิดศึกชิงราชาเจ้าแห่งมหาสมุทรกันนะครับพี่น้องโคตรมันเลยน่าดูกว่าเอาเมกาโลดอนไปสู้กับทีเร็กหรือโมซาซอรัสอีก จนถึงปัจจุบันนี้นะครับโอโทดัสเมกาโลดอนก็ยังคงเป็นสัตว์ที่ลึกลับสำหรับคนหมู่มากซึ่งหนึ่งในคำถามเหล่านั้นเนี่ยก็คือเจ้าเมกาโลดอนนั้นนะครับยังมีชีวิตอยู่ในปัจจุบันงั้นเหรอแล้วถ้ามันจะยังมีชีวิตอยู่ในปัจจุบันเนี่ยมันจะไปมุดหัวอยู่ตรงไหนกันแน่บ้างก็บอกว่ามันเนี่ยลงไปหลบอยู่ในหุบเหวใต้มหาสมุทรบ้างก็หลบอยู่ในถ้ำใต้บาดาลแล้วก็อีกมากมายเลยแต่นะครับแม้ว่ามันจะไปหยบอยู่ตรงไหนก็ตามเนี่ยมันเนี่ยก็คงทิ้งร่องรอยพวกแผลบนวาฬให้คนก็พบเห็นไปนานแล้วนะครับแล้วก็ต้องมีข้อมูลกับรายงานการพบเห็นมากกว่านี้แน่นอนเพราะว่านะครับนะสรีระรวมถึงลักษณะทางกายภาพของมันเนี่ยไม่เหมาะสมอย่างมากเลยที่จะลงไปหากินในทะเลลึกที่มีอาหารน้อยรวมไปจนถึงมืดมิดไร้แสงตะวันแบบนี้นะครับนะไอ้พวกภาพถ่ายหรือคลิปต่างๆที่ยืนยันว่าถ่ายติดเม็กเนี่ยมันก็คงจะยืนยันได้เพียงอย่างเดียวนั่นแหละครับไอ้ลิ้นพันมันก็คงยืนยันได้เพียงอย่างเดียวนั่นแหละครับว่าคลิปเหล่านั้นทั้งหมดเนี่ยมัน เป๊กมาเลยโอเคแค่นี้แหละพี่น้องส่วนสาเหตุที่ทำให้เม็กมันสูญพันธุ์ไปจากโลกใบนี้เนี่ยก็มีอยู่หลายสาเหตุเหมือนกันครับแต่ผมก็จะขอยกมาเฉพาะสาเหตุที่มีความเป็นไปได้สูงสุดละกันสาเหตุแรกนะครับโลกในช่วงประมาณ 3.6 ล้านปีก่อนเนี่ยเริ่มเข้าสู่สภาวะเย็นตัวนะครับนะแล้วก็ทำให้อุณหภูมิของโลกเนี่ยเริ่มลดต่ำลงอย่างรวดเร็วทำให้สัตว์จำพวกเต่าแล้วก็นกทะเลเกือบ 50% เนี่ยไม่สามารถทนต่อสภาพแวดล้อมแบบนี้ได้และทยอยสูญพันธุ์ไปจนหมดในช่วงเวลาประมาณ 3.5 ล้านปีก่อนนะครับและจากการที่อุณหภูมิของน้ำเนี่ยมันลดลงนะฮะมันก็ทำให้น่านน้ำเขตร้อนที่ซึ่งเป็นแหล่งวางไข่แล้วก็แหล่งสืบพันธุ์ของเจ้าเม็กเนี่ยหายไปด้วยเช่นกันครับรวมถึงเหยื่อของเมกาโลดอนเองก็พากันอพยพย้ายหนีไปอยู่ที่อื่นกันจนหมดทำให้เมกาโลดอนเนี่ยไม่สามารถติดตามได้และขาดแคลนอาหารไปในที่สุดครับส่วนสาเหตุที่2นะฮะฉลามขาวเนี่ยได้มีการวิวัฒนาการขึ้นมาแข่งกับเจ้าเมกาโลดอนในช่วงยุคไมโอซีนนั่นเองครับซึ่งทั้งความปราดเปรียวแล้วก็ความไวเนี่ยมีอัตราสูงกว่าเมกาโลดอนโดยสิ้นเชิงเลยแล้วมันก็อาจจะทำให้เจ้าเมกนะครับเกิดสภาวะขาดแคลนอาหารและสูญพันธุ์ไปนั่นเองครับคุณผู้ชมจนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังมีคนที่เข้าใจเรื่องราวของเจ้าเมกาโลดอนแบบผิดๆถูกๆอยู่แล้วผมก็หวังนะครับนะว่าคลิปที่ผมทำไปเนี่ยจะส่งผลให้คนทุกคนที่ยังเข้าใจผิดกันอยู่เข้าถึงข้อเท็จจริงนี้ไม่มากก็น้อยเลยนะครับถึงผมจะไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนี้นะครับนะแต่ผมเนี่ยจะเอาความชอบนะครับมาตามคลิปแล้วก็อธิบายทุกคนเนี่ยเข้าใจง่ายที่สุดละกันแล้วก็ต้องขอขอบคุณเว็บไซต์ที่ผมไปหาข้อมูลมาด้วยละกันนะครับเดี๋ยวลิงก์เนี่ยผมจะทิ้งเอาไว้ด้านล่างนี้เลยนะฮะรวมไปถึงเพื่อนๆพี่ๆทุกคนที่ช่วยกันหาข้อมูลด้วยนะครับนะ <laughs> ขอบคุณมากๆครับแล้วเดี๋ยวนะต่อจากนี้เนี่ยผมขอใส่เกร็ดความรู้เกี่ยวกับการตั้งชื่อวิทยาศาสตร์ไปหน่อยละกันเพื่อคนที่ยังไม่รู้แล้วก็ขี้เกียจไป search Google ดูเนี่ยก็สามารถรับชมต่อได้เลยนะครับโอเคไปฟังกันเลยดีกว่าการตั้งชื่อวิทยาศาสตร์นะครับนะหรือเรียกกันอีกอย่างว่า binomial nomenclature นะครับซึ่งก็คือการตั้งชื่อแบบทวินามนั่นเองยกตัวอย่างนะครับคือผมเนี่ยรู้จักจระเข้น้ำจืดใช่มันก็คือจระเข้น้ำจืดนั่นแหละและปัญหาคือในแต่ละที่มันก็จะเรียกชื่อไม่เหมือนกันนั่นเองการเรียกชื่อวิทยาศาสตร์นั้นนะครับก็เหมือนกับการที่ว่าเรียกชื่อสัตว์แบบเป็นทางการนั่นเองซึ่งในชื่อวิทยาศาสตร์นี้เนี่ยมันก็มีกฎอยู่ด้วยกันหลักๆเลยคือ2ข้อนะครับอย่างแรกเลยชื่อนั้นจะแบ่งเป็นทั้งหมด2วรรควรรคแรกเนี่ยเรียกว่า genus name หรือชื่อสกุลส่วนวรรคหลังนั้นเรียกว่า species name หรือชื่อเฉพาะยกตัวอย่างเช่นจระเข้น้ำจืดที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับนะมันเนี่ยมีชื่อ binomial ว่า Crocodylus siamensis ซึ่งคำว่า Crocodylus นั้นเป็นชื่อ genus นะครับและก็ siamensis เป็นชื่อสปีชีส์นั่นเองครับอย่างที่2นะครับชื่อสปีชีส์เนี่ยจะต้องขึ้นต้นด้วยคำศัพท์ตัวพิมพ์เล็กเท่านั้นส่วนชื่อ genus ก็ขึ้นต้นด้วยพิมพ์ใหญ่ตามปกตินั่นแหละครับ <laughs> ซึ่งข้อนี้เนี่ยผมก็เคยผิดพลาดมาแล้วนะครับนะแล้วก็หลายหนด้วยนี่นะครับนะที่มีคนเตือนผม ขอบคุณมากๆครับผมโดยชื่อ binomial นี้นะฮะถูกใช้ขึ้นครั้งแรกเมื่อปีคริสตศักราช 1596 โดยสองพี่น้องนักพฤกษาศาสตร์และนักแพทยศาสตร์ชาวสวิตเซอร์แลนด์โดยเขาทั้งสองเนี่ยได้ใช้ภาษาละตินในการมาตั้งเป็นชื่อวิทยาศาสตร์ของสัตว์นั่นเองเพราะว่าไอ้ภาษาละตินเนี่ยครับเป็นภาษาที่ซีเม่งเท่งทึงไปแล้วไม่มีคนเขาใช้กันแล้วในปัจจุบันเนี่ยดังนั้นนะครับทำให้ความหมายของภาษานั้นยังคงแบบเดิมไม่เปลี่ยนแปลงไปตามความหมายอื่นที่นำไปใช้นะครับนะแต่ว่านะครับไอ้ชื่อที่พี่น้องตระกูลเบาหินคิดค้นขึ้นมาเนี่ยยังไม่เป็นที่นิยมมากสักเท่าไหร่จนกระทั่งในปีคริสตศักราช 1735 นักพฤกษาศาสตร์ชาวสวีเดนนามว่าคาร์ลฟาวลินหรือในชื่อที่เรารู้จักกันก็คือคาโรลัสลินเนียสได้นำบันทึกของสองพี่น้องตระกูลเบาหินมาทำการใช้งานอีกครั้งนะครับนะควบคู่กับการจัดจำแนกหมวดหมู่ของสิ่งมีชีวิตออกเป็นกลุ่มต่างๆครับตามลักษณะภายนอกและภายในรวมถึงทฤษฎีการวิวัฒนาการด้วยนะครับนะเพื่อให้เขาเนี่ยใช้งานง่ายต่อการวิจัยนั่นเองและทฤษฎีเหล่านี้เนี่ยนะครับก็เรียกว่าระบบอนุกรมวิธานหรือ taxonomy นั่นเองจะออกไปเรื่องวิวัฒนาการแล้วเดี๋ยวผมว่าเราโปนแค่นี้ก่อนดีกว่านะไว้ค่อยมาอธิบายคลิปอื่นๆต่อแล้วกันแค่นี้แหละมันกินเวลาสำหรับคนที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็ขอฝากให้ท่านผู้ชมทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนละกันเจอกันคลิปหน้าครับผม See you together.